ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมายืนยันว่าปริมาณข้าวในประเทศทั้งเรื่องของข้าวสารและข้าวเปลือกนั้นเพียงพอต่อความต้องการการบริโภคค่ะขณะเดียวกันก็ได้ย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นดูแลข้าวสารบรรจุถุงว่าห้ามปรับขึ้นราคาเอาเปรียบประชาชนค่ะ นางพรทิวานาคาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าขณะนี้ปริมาณข้าวในประเทศไม่ได้ขาดแคลนและมีเพียงพอต่อการบริโภคในประเทศโดยเฉพาะข้าวสารบรรจุถุงซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าราคาขายยังไม่ได้มีการปรับขึ้นแต่อย่างใดและกระทรวงพาณิชย์ไม่มีนโยบายที่จะให้สินค้าข้าวถุงปรับขึ้นราคาด้วยดังนั้นประชาชนไม่ควรแตกตื่นและซื้อข้าวสารมาเก็บกักตุนไว้
เนี่ยอย่างที่ คิดไว้ว่า บวก 10 ถึง 15นะคะคิดว่าประมาณบวก 12 14 อะไรเงี้ยน่าจะได้นะคะอย่างที่ไปทางหมอนะ ส่วน
ส่วนกรณีห้างค้าปลีกบางแห่งจำกัดการขายข้าวถุงบางยี่ห้อนั้นเป็นเพียงข้าวถุงที่เข้าร่วมส่งเสริมการขายหรือโปรโมชั่นลดราคาเท่านั้นขณะที่ข้าวถุงส่วนใหญ่ที่ขายตามร้านค้าและห้างค้าปลีกทั่วไปก็ยังเปิดให้ประชาชนนั้นซื้อได้แบบไม่จำกัด และจากการตรวจสอบค่ะยังพบว่าห้างค้าปลีกนั้นมีปริมาณข้าวถุงขายได้นานอีกถึง2เดือนอย่างไรก็ตามหากมีสถานการณ์ขาดแคลนจริงทางองค์การคลังสินค้าหรืออคส.พร้อมจะดำเนินการนำข้าวในสต็อกของรัฐบาลมาบรรจุถุง นำมาบรรจุถุงและขายตามความต้องการของตลาดในทันทีค่ะ
นางพรทิวายอมรับนะคะว่าสถานการณ์ข้าวหลังจากที่มีการเปิดนโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาลใหม่อาจส่งผลให้ต้นทุนข้าวถุงสูงขึ้น ส่วนจะถึงขั้นรัฐบาลต้องนำข้าวในสต็อกรัฐบาลมาทำข้าวถุงธงฟ้าหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่รัฐบาลใหม่ต้องตัดสินใจอีกครั้งไม่สามารถไปคาดการณ์หรือตอบคำถามแทนได้
นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ยังได้ประกาศปรับลดราคาแนะนำไก่เนื้อลงกิโลกรัมละ5บาทโดยมีผลตั้งแต่วันที่21กรกฎาคมหรือว่าวันนี้เป็นต้นไปโดยราคาในเขตกรุงเทพและปริมณฑลและภาคกลางไก่สดทั้งตัวค่ะลดเหลือกิโลกรัมละ65บาทจาก70บาทและเนื้อไก่จากกิโลกรัมละ 85-92 บาทเหลือ 80-85 บาท ส่วนภาคเหนือให้ขายสูงกว่าราคาแนะนำได้ไม่เกิน2บาทต่อกิโลกรัมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่เกิน3บาทต่อกิโลกรัมและภาคใต้ไม่เกินกิโลกรัมละ และภาคใต้ค่ะไม่เกิน5กิโลกรัมละ5บาท โดยภายในสัปดาห์หน้ากระทรวงนั้นก็จะจัดให้มีสายตรวจพิเศษหากพบว่ายังมีการจำหน่ายไก่เนื้อสูงเกินราคาแนะนำโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรจะมีโทษจำคุกไม่เกิน7ปีปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 29 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการค่ะ